ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อันนี้ผมจะมา ซ่อมอาการพัดลมนะครับฮาตารินะครับ ฮาตาริคอยาวนะครับ นี่คอยาว การเปิดไม่ติดนะครับ เพราะว่า ไฟฟ้า ไฟฟ้าเกินไฟฟ้าช็อตอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวมาวัดก่อนนะครับ ลองเสียบปลั๊กก่อนก็ได้ครับเสียบปลั๊กดู เสียบปลั๊กแล้วนะครับเสียบปลั๊กแล้วเปิดดูนะครับ โอเคไม่หมุนแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็วัดดูก่อนนะครับ ใช้มิเตอร์วัดก่อนนะครับ วัดแล้วกด วัดแล้วกดดูนะครับ วัดแล้วกด ไม่ขึ้นเลยนะครับ กดก็ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวแกะเลยนะครับ <coughs> แกะแล้วค่อยมาวัดกดลวดนะครับ ฮาตาริ แกะ น็อตไว้เป็นที่เป็นที่นะครับ ข้างหลัง แกะอย่างนี้นะครับ แกะเดินมาก่อนนะครับ แกะเดินมาก่อน แกะตลบ แกะตลบแล้วก็ เปิดดูนะครับ อันนี้มัน สีมันแน่นนะครับแกะมาครับ ร้อนจนละลายนะครับ อันนี้ละลายนะครับ แกะ ตัวสายเลยนะครับขาสายแล้วนะครับ จำด้วยนะครับน็อตไว้ แกะขาสายแล้วก็ คล้องออกครับ ขาสายออกก่อน นี่นะครับ นี่แกะตัว ท้ายออกนะครับ แกะบั้นท้ายออก นี่ใช้ควงก็ได้นะครับอันนี้เพื่อความรวดเร็วครับ ความเร็วใช้สว่าน แบบ นี่ถอดมาแล้วนะครับ อืม ทำอย่างนี้นะครับ ถอดแล้วก็หยอดน้ำมันไว้ก่อนเลยครับ หยอดน้ำมันนะครับห้ามใช้ จาระบีนะครับเดี๋ยวติดน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ให้มันซึมลงไปนะครับ ตั้งไว้ก่อน ส่วนขดลวดนะครับเดี๋ยวดูมันจะมี เทอร์โมฟิวส์ด้านในนะครับเราวัดดูนะครับ นี่ดึง ดึงสายออกมาให้มันยานๆนะครับ เพราะถ้าไม่ดึงมันจะ ขดลวดออกมาไม่ได้นะครับ ดึงออกมา ใครอยากซ่อมก็ลอง ดูนะครับ เช็คง่ายๆนะครับ ฮาตาริ ลวดมันจะแข็งหน่อยนะครับ สายไฟจะแข็งหน่อยครับค่อยๆนะครับ ลวด ขาดนะครับระวังลวดขาด นี่ครับเทอร์โมฟิวส์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ดึงสายมาเยอะๆนะครับ ตั้งเลยนะครับ ก่อนอื่นหยดน้ำมันรอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบยังไง ผมจะหยดน้ำมัน หยดน้ำมันรอเลย ใส่ให้มันลื่นๆ โอเคหยดน้ำมันแล้ว ค่อยๆดึงครับค่อยๆดึงให้มันยาวที่สุด จะได้ วัดง่ายนะครับ ดึงมันจะมี เคเบิลไทรัดไว้นะครับค่อยๆดึง ถ้าไม่งั้นเราต้องต้องเปลี่ยนเคเบิลไทใหม่นะครับ นี่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตั้งไว้เลยนะครับ ระวังมันล้มนะครับ เสร็จหัวแรงเงิน นี่นะครับเห็นหรือเปล่าเนี่ย เอาขยับใกล้ๆหน่อย ขยับใกล้ๆนะครับ นี่มีขากล้อง อ่านี่เลยครับ เห็นชัดหรือยังเนี่ย ขยับออกหน่อยโอเคนะครับ น่าจะเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยววัดเลยนะครับ อันนี้ มิเตอร์นะครับตั้งย่านอะไรก็ได้ครับ นี่เดี๋ยวนี้นะครับ มิเตอร์ก็เห็นเนาะ นี่ เห็นแล้วครับ วัดดูครับว่าตัวนี้สองขามันขาดแบบ โอเคขาดเลยนะครับ นี่สลับข้างไงก็ไม่ขึ้นนะครับ เราเช็คโค้ดลวดก็เช็คตัวนี้นะครับ ตัวนี้ กับตัวอื่นตั้งไว้ที่นี่นะครับสองร้อยก็ได้นะครับ สอง เค ถ้ามันมันขึ้นก็โอเคนะครับน่าจะดีครับ ทุกสายนะครับจำไปเรื่อยๆนะครับต้องขึ้น ต้องขึ้นทุกสายนะครับ ตัวนี้เป็น สีขาวในไฟครับไฟมานะครับไม่ขึ้นนะครับเพราะตัวนี้มันขาด นี่นะสี่สี่เส้นต้องขึ้นหมดแล้วครับ นี่สี่เส้นจะมี low medium high แล้วก็สตาร์ทนะครับต้องขึ้นหมดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะตัวนี้ดูนะครับแกะไอ้ thermo โมฟิวนะครับค่อยๆแกะครับใช้คัตเตอร์เลยนะครับ หมดคัตเตอร์มีแต่อะไร ปาดเลยนะครับ ปาดเลยนะครับ ปาดนี่นะครับ ปาดแล้วแงะขึ้นมานะครับแงะแงะ วางมีคัตเตอร์ด้วยนะครับ อันตราย รุ่นนี้จะเปลี่ยนง่ายอยู่นะครับ นี่เพราะมี เทอร์โมฟิวส์มันมี ปิ้นอยู่นะครับรุ่นนี้จะเปลี่ยนง่ายนะครับ นี่คิดค่าเปลี่ยน แปดสิบบาทถึงร้อยบาทนะครับ ค่าเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ เทอร์โมฟิวส์ไม่กี่ตัวไม่กี่บาทนะครับ เวลาปาดดูขดลวดนะครับอย่าไปโดนขดลวดงานเข้าเลย อืม แกะออกมาเลยนะครับเพราะมันเรารู้ว่ามันเสียแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ปิดปิดนี่ก่อน นี่ใช้เชื่อมเลยนะครับ มีขามันนะครับ เปลี่ยนง่ายๆนะครับเชื่อมมา อ่า นะครับ ค่ามัน อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ที่หนึ่งร้อยสี่สิบองศา ว่าอีกว่าอีกครั้งครับเพื่อความแน่ใจ ไม่คิดไม่ไม่ไม่ดังนะครับ เดี๋ยวดูตัวใหม่นะครับเราเอาตัวใหม่มานะครับ ตัวใหม่เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบองศานะครับก็ใช้ได้นะครับ นี่ ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ เดี๋ยววัดดูให้วัด วัดดูนะครับ นี่ครับมันต้องขึ้นแบบนี้นะครับตัวยิง นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ดูขาด้วยครับ ค่อยตัด ดูผม โต๊ะจะรุงรังหน่อยครับจะรกๆหน่อยครับโต๊ะช่างนะครับ ตะกัวไล่ขาก่อนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ สวยงามนะครับ ให้มันเข้าล็อกมันนะครับ เข้าล็อกจะได้ อุณหภูมิแม่นยำนี่ อันนี้ก็เชื่อมไปเลยนะครับ นี่สวยงามแล้วนะครับ นี่ลองวัดดูนะครับมันขึ้นหรือเปล่า วัดอีกทีเผื่อมันร้อนแล้วมันตัดโอเคนะครับใช้ได้นะครับ ปรับไปที่ สอง เค แล้ววัดขดลวด K ขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปก็ประกอบนะครับ นี่ cable tie รัด เราไม่มีเชือกเหมือนขาวก็ cable tie ครับง่ายดีนะครับ รัด ที่เราถอดไปเมื่อกี้นะครับรัดแทน เสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์โอเคนะครับ เราประกอบให้ดูเลยครับ ประกอบให้ดูก็ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ลอยกล้องหน่อย เห็นยังครับ ดึงสายนะครับดึงสายเข้าไปเรื่องนี้เรื่องนี้นะครับใส่ที่เดิมเลยนะครับ ใส่ที่เดิม สายงอกดคอให้มันยาวขึ้นนะครับ ดึงเข้าไป ดึงสาย เข้าล็อกมานะครับ ต่อไปก็ใส่น็อตเลยนะครับ น็อตสี่ตัว เป็นเสร็จพิธี ใส่ ไฟเฟืองใส่เลยนะครับ ดูใส่ยากนะครับดูด้านล่างด้านใต้ โอเคนะครับ ยกสูงหน่อยนะครับไม่เห็น แล้วก็น็อตตรงๆนะครับ ไปจบพิธีครับเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์เดี๋ยวเรามาลองเลยนะครับ อย่าลืมฝาปิดนะครับ ฝาปิด ฝาปิดนะ อืมก่อนลองเราเราวัด วัดอมดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นอยู่ ดูอมขึ้นนะครับ จริง นี่เกียร์สามนะครับเลขสาม เลขสามสี่ร้อยกว่านะครับ คือปกตินะครับสี่ร้อยกว่า ครับ ยากไปหน่อย สี่ร้อยกว่านะครับเกียร์สอง เกียร์สองต้องลดลงนะครับ แล้วต้องต้องเพิ่มขึ้นครับห้าร้อยกว่า นี่ก็หกร้อยกว่านะขี่ในปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบไฟด้วยกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ แรง ยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่ความแรง จับไม่ได้นี่โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ จะ ทำให้ทำมาลงใหม่นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ อยาก ซ่อมอะไรเดี๋ยวจะลงให้ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ